อาจารย์ชื่อว่า อยู่จงเจริญการช่าง
เอาไปไหน
มามาเปลี่ยนอะไรอาจารย์ชู
เปลี่ยนรถ
ฮะ
เปลี่ยนรถ
เอาเปลี่ยนแต่รถเมียไม่เปลี่ยนบอก
เมียไม่เปลี่ยน รักเมียคนเดียว
ไม่มาเปลี่ยนอะไรเนี่ย
เปลี่ยน ปั๊มคลัตช์ครับ
ปั๊มคลัตช์
มันรั่ว
แกขี่รถกลับบ้านบ่อยครับ ก็ลงก็รั่วนะ
สับเกียร์บ่อยอย่างนี้เลย ผมบอกว่าอย่าซับอย่าสับ
รถ
พี่เล็กอะขับรถแรง
รถแกมันแรงได้ใจครับ
แกเหยียบคลัตช์เล่นอยู่นั่นเลยครับ สับอย่างเดียว เป็นเลย
เช้าก็สับเย็นก็สับจานชู หม้อน้ำก็รั่วอีกครับ ดูดู ดูหน้าตาปวดหัวเลยครับ
มองเลย ช่วงนี้มอง
อยู่ที่อูจงเจริญการช่างครับ อยู่ตรงที่พี่อ้ำเหรอ บอก
ล้อลอยเลย เอ้า แกถอดได้หรอเปล่า เอาไปแล้วนะ
ร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย ยัง ยี่ มันรั่ววะ
ไอ้ซ่อมตั้งแต่มอไซค์ยันรถหกล้อ
ผ้าเบรกก็หมดนะพี่
ฮะ
ผ้าเบรก
ผ้าเบรกก็หมด
<laughs> โอ้ตาย
แกเล่นสับบ่อยครับ เช้าเย็นเช้าเย็นเลย
ใช่ไหม
ขอให้รถออกข้างนอกแกไปสับ เจริญ
ตอนนี้ก็เปลี่ยน ลูกยาง น่าจะเปลี่ยนรถแต่ลูกยางมันอยู่หรือเปล่า ต้องรอดูครับ รอถามช่างดู
โอ้สองชั่วโมงพันหนึ่งมันแน่นอนเลยว่ะ
หึ คลิปไหน เออ
ไปเลยยืนคำเอียวอยู่
ไม่ธรรมดาเลย ล้อลอยเลย ไม่เล็กอันไหนวะ
ยางนี่ไม่ได้
อ๋อลูกยาง
ยางขนาด
ยางเลยเฮ้ แบบเปลี่ยนได้หรอ
บ้าไปไปเตะเตะ มันรู้มือแล้วแต่บ้า เราแต่เรารู้มือ เงินตั้งครึ่ง
ก็เปลี่ยนแต่ลูกยางเป็นประวันอยู่ได้หรอ แล้วแต่เนาะ เปลี่ยนแต่ลูกยางซึ่งก็ว่า ลูกยาง ถ้าถ้าเปลี่ยนทั้งหมดก็ ลองเปลี่ยนแต่ลูกยางดูก่อน
คือว่าเปลี่ยนไปเลย
ฮะ
เปลี่ยนไปเลย ประมาณคัน
มันเป็นรอยอยู่พี่
เขาจะไปซื้อซื้อบ้านบ้านก็ต้องขึ้นแรงเลย
เกิดคลื่น เรียนนอกบ้านอยู่ได้หรอบ่เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนทนไหม
เปลี่ยนแต่ลูกยาง
ว่า
เปลี่ยนคนไปบ้าน
<laughs>
แล้วไปบ้านนั้นมารู้แต่ ไปบ้านนู้นรับมันแต่รับที่ได้มันนี่มันนอนแบบนั้น
ลองมือสั้นต้องแต่ยังไงจะมาเปลี่ยน <laughs> เราเตะ แต่ลูกยาง
มันปิ่นบ่
ไม่ใช่ มันขาดมันอยู่อย่างนี้แหละ นี่ แข็งเนาะ พูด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  แตกซ่า
หากสร้างบ่มีน้ำกินบ่
แค่นี้เองเนาะ ทำไมรู้ว่าได้ อันเดียวเองนะนี่ อันเดียว <laughs> ฉีกเลย
เป็นอะไรรถรถมันมัน
มัน ไอ้น้ำมันมันหายไปเพราะไอ้นี่แหละครับมันรั่ว น้ำมันคลัตช์อะ ปั๊มคลัตช์นะเนี่ย
ครับ
ครับ
เหมือนเหมือนมันน้ำมันคลัตช์มันหาย
ครับมันหายเวลาเราเหยียบไปมันออกอะ แต่เราเหยียบคลัตช์ปุ๊บมันจะออก พอเรา
มันมันออกมันซึมไงเห็นเห็นไหม
ครับ เวลาเรายิ่งสับเกียร์บ่อยๆด้วยอ่ะ <laughs> มันมันหายเลย
ซิ่ง
สับทุกวัน เช้าสับเย็นสับ
ซิ่ง ผมเลยซิ่งซิ่งยังไงซิ่งจนผ่าเครื่องเลย
อันนี้คนอะไรพี่
กดน้ำ
น้ำ
ครับผม น้ำสายซิ่ง
น้ำจริง <laughs> โป๊ กะลอนแตกหมด
กลัวไม่ทันไง
นี่ นี่นี่ เลิกกับอบายมุขทุกอย่างเลยนะ
วะ
สุกแต่อวัยวะ
<laughs> ที่เกิด
มันสิบ่หนักกว่าใบยมุก
<laughs>
เมียนฮะฮะ
หนักกว่าใบยมุกนะ ซุก ซุกอวัยวะ
ฮะหนักกว่า
ครับสำหรับทีนี้ก็รอเปลี่ยนครับ
ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็ประมาณ
เปลี่ยนแต่